ซึ่งวันนี้ครับผมพิเศษมาก Exclusive มากๆนะฮะเพราะว่าเราจะได้พบกับตัวสายลับนะฮะที่อยู่ประจำประเทศไทยนะฮะเขาคนนี้ครับผมแฝงตัวครับเป็นศิลปินเปี่ยมเสน่ห์นะฮะแล้วก็นักแสดงมากความสามารถนะฮะเขาคนนี้ครับผมมีแฮชแท็กเป็นของตัวเองนะฮะ บี เค พี พี นะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับบิวกิ้น พุฒิพงศ์อัศรัตนกุลครับผม
Legend ครับ
เฮ้ย
<laughs>
แฝงตัวมานี่ใส่สูทมาเนียบๆขนาดนี้ไปตัดมาที่
ใช่
Kingsman เลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆครับผมเป็นไงฮะเมื่อวานเปิดตัวสินค้าไปแล้ว
เอาเปลี่ยนเรื่องอะ
ขายของแต่เปิดเลยนะฮะเอาเป็นว่าผมรู้เลยว่าบิลกินส์เนี่ยนะฮะบิลกินส์ด้วยนะบิลกินนะบิลกินส์นะ
ครับ บิลกินส์ ฮะ
บิลกินนะฮะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Kingsman ตัวยงเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืมเป็นไงฮะชอบเพราะว่าอะไร
โอ้โหชอบเพราะอะไรผมว่าหลายหลายอย่างเลยจริงๆผมดูมาสองภาคแล้วเนาะนี่เป็นภาคที่สามแต่ว่าเป็นภาคที่เหมือนกับว่าย้อนไปเล่าถึงต้นกำเนิดนะผมว่าจริงๆผมเป็นคนชอบดูหนังแอคชั่นหรือว่าหนังแบบบูบูอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วผมว่าจริงๆแล้ว Kingsman เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ผมว่าเป็นหนังที่คือเขามีเสน่ห์ใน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 การเล่าเรื่องของเขารวมถึงการเหมือนกับว่ามีกิมมิคของเรื่องการเหมือนกับว่าเป็นองค์กรที่แฝงอยู่ในร้านตัดสูท
อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ อ่าอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นผมว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขาอย่างอย่างที่พี่ไปสัมภาษณ์อ่าแมทธิววอนใช่ไหม
อ่ะ ขอขิงนิดนึง
คือผม ใช่ใช่ผม <laughs> แหมเราเนี่ย
ครับ
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถรถมือเขาค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมันความสนุกแบบเนี้ยมันต้องมันต้องผ่านมือเขาเราถึงจะได้ผลลัพธ์แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อูมามินั่นเอง
อูมามิใช่ครับ
ครบรสนะบอกเลยว่าถ้าใครได้ดูผลงานของแมทธิว
ครบรสนะครับ
วอนมาก็คงผ่านหน้าผ่านตากับความแสบสันนะกวนตีนนะต้องบอกงี้เลยนะ
ฮะ อุ้ยแรงจังเลย
กวนบาทานิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวแมทธิว วอนเนี่ยมีความเป็นแก๊งสเตอร์นะฮะและพอมาทำหนัง Kingsman เนี่ยเขาว่าเขาเป็นคนที่รักเจมส์บอนด์มากๆนะเหมือนกับคนนี้ที่แต่งตัวคล้ายๆมากเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะฮะ
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ก็
ได้ครับ
นั่นแหละฮะเขาก็เลยเอาความรักคลั่งไคล้เกี่ยวกับเจมส์บอนด์นะมาถ่ายทอดเป็นรูปแบบขององค์กรสายลับ Kingsman นั่นเองนะฮะแล้วก็อีกจุดเด่นมากๆเลยนะที่ก็คือความเซอร์ไพรส์นะน้องบิวกิน
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
เหมือนเราเราคาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะพาเราไปตรงไหนแบบอะไรจะเกิดขึ้นต่ออะไรเงี้ยหมายถึงรวมถึงแบบที่ผ่านมาที่เราได้ดูหนังเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ฮะคือจะมีพล็อตอะไรที่แบบจู่ๆมาเซอร์ไพรส์กลางเรื่อง
ใช่
ตลอด
นี่เดี๋ยวดูดูไปนี่มีแบบผุดมาจากพื้นโรงหนังนะ
พูดถึงเซอร์ไพรส์
ป่าป่าพูดไปเรื่อยครับ
อ๋อ <laughs> โอเคได้ได้ได้
ฮะ
ได้อยู่ฮะได้ได้
ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าขึ้นชื่อเป็น Kingsman นะฮะอย่างที่บิวกินพูดไปมันมีความเซอร์ไพรส์มากมายใช่ไหมครับผม มาเล่าเรื่องกันสักหน่อยดีกว่าว่าภาคนี้เกี่ยวกับอะไรฮะ
ฮะ ครับผม
ในภาพยนตร์ The King's Man นะครับกำเนิดโคตรพยัคฆ์ Kingsman นะครับเป็นภาพยนตร์ภาคก่อนนะฮะต้องบอกว่าเป็นภาคก่อนหรือ prequel นะครับผมที่ไม่ได้เป็นภาคต่อของสองภาคที่ผ่านมานะครับผมพาเราย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นครับเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อนนะฮะของห้องเรือห้องเสื้อเรียบหรูสไตล์อังกฤษครับผมที่เบื้องหลังนะครับคือองค์กรบ่มพยัคฆ์ร้ายอิสระนะที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานรัฐบาล และปฏิบัติการด้วยความสุขุมลุ่มลึกครับผมแต่ก็โหดได้ถ้าจำเป็นนะฮะ ผมดูมาแล้วนะฮะตัว The King's Man นี้
ดูแล้วเหรอฮะ
ขิงอีกแล้วนะ
อืม
ดูมาแล้วครับผม
ครับ
ต้องบอกเลยว่ายังจัดเต็มนะครับฉากแอคชั่นตระการตาที่มีสไตล์นะฮะยังมาเต็มหมดเลยนะฮะรวมมาถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ครับ Billkin ที่ตาแมทธิวเนี่ยเขาเอามาบิดนะเอาคนจริงด้วยนะมาบิดเล่นสนุกสนานเลย
มามาอยู่ในเรื่องด้วยใช่ไหมครับ
มาอยู่ในเรื่องเลยใช่ฮะสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคุณจะถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์มาเนี่ยผมเชื่อเลยว่า
เหรอ มีแบบใครน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อยได้ไหม
คนนี้เลยครับผมขอแนะนำเลยฮะรัสปูตินครับผมนักบวชแห่งราชวงศ์ซาร์อันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่า เซอร์ไพรส์และบอกว่าแย่งซีนที่สุดเลยฮะเอาเป็นว่าไม่อยากพูดอะไรมาก
เซอร์ไพรส์ ฮะ
โชว์ซีนให้เขาดูเลยดีกว่านะฮะ
อ้าว
มีคลิปมาด้วย
จริงเหรอ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
ไปดูดิ
ไป
ไงฮะ Billkin
สุดยอดครับ นี่อยากรู้เนี่ยมันสู้กันไม่หยุดเลยนะแก
สู้กันไม่หยุดฮะเดือดมากเพราะว่าฉากนี้ฮะมีเบื้องหลังนิดนึงฮะเพราะว่า
ฮะ
ไม่เหมือนใครด้วยใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะว่าสไตล์การต่อสู้เนี่ย
ใช่ มันมันมีแบบกระโดด
กระโดดไปกระโดดมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละฮะคือการเต้นสไตล์คอแซกของรัสเซียนะฮะซึ่ง
อ่า
ผู้กำกับแมทธิว วอนเนี่ยบอกเลยว่าอยากเอามาใส่ในฉากการต่อสู้แอคชั่นแบบนี้มากๆเพราะว่าเขาจะผสมยูยิตสูนะฮะยูโดแล้วก็คาราเต้เข้าไปด้วยไม่พอมีฟันดาบด้วยนะฮะ
อืม อืม ครับ
เอาเป็นว่าเป็นอย่างไรไปดูใน เรื่องนี้กันดีกว่านะฮะ
ครับผม
แต่ว่ามีอีกจุดเด่นหนึ่งใช่ไหม Billkin ที่เป็น
ใช่ครับ
Kingsman ต้องมี
ใช่ครับ
ซึ่งก็คือ
ก็คือห้อง ตัดเสื้อ
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหม
tailor suit ที่ Savile Row นะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าใครรู้กันดีก็จะอยู่ที่ ย่านนะฮะย่านผู้ดีใจกลางกรุงลอนดอนเลยนะซึ่งผู้กำกับแมทธิว
ครับ
วอนเนี่ยเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดมากครับ Billkin
ทำไมครับ
เขาคนนี้ฮะ เรียกว่า renovate นะฮะ ให้เหมือนกับภาคเก่าเนี่ยภาคแรกสองภาคแรกเนี่ยทุกระเบียดนิ้วเลยนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็เรื่องเสื้อเรื่องสูทเนี่ยต้องมาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเรื่องสูทเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ตัวผู้ออกแบบเสื้อนะฮะจากซีรีส์ The Crown นะฮะเรียกว่าเป็นซีรีส์ period ที่ใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะฮะมาออกแบบเสื้อนะฮะซึ่งต้องโอ้ใส่ใจออกแบบกัน ย้อนทบทวนตำรากันตั้งแต่แบบสมัย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เลยนะฮะ
อืม
อืมซึ่งเป็นยังไงต้องไปดูกันนะฮะแต่ที่แน่เลยเป็นไฮไลท์นะของเรื่องก็คือสูทนี่เลยฮะ
ครับ
Double Breast นะของเรื่องที่เขาแบบว่าออกแบบมาให้เหมือนกับ Eggsy ในฉบับ สองภาคแรกเลย
ครับ
ครับผมอืม ชอบไหมฮะ
ชอบมากครับ นี่ยังชอบอยู่เลยยังชอบอยู่เลยฮะดูตะกี้ยังชอบอยู่เลยฮะ
ผมพูดซะเยอะเลยนะ ชอบอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม แล้วก็มันมีอีกหนึ่ง signature ใช่ไหมฮะ ที่เป็น Kingsman ต้องมีก็คือ
ครับ
tagline
ใช่ Manners make it man
โอ้โหกิริยาสอดสกุล
ใช่ไหม
อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครดู
ฮะ
Kingsman ทุกภาคต้องมีนะเป็นฉากที่แบบว่าต้องมีอ่ะในเรื่องนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
จริงไหมฮะ
เป็นเหมือนเป็นเป็นเอกลักษณ์เขาเลยเนาะ
เอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วก็ประโยคนี้ฮะ มันเกิดขึ้นอย่างไร เราจะได้รู้กันในเรื่องนี้ครับผม ผมมีคลิปมาเปิดให้เขาดูด้วย
อีกแล้วเหรอคลิปอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วของเยอะฮะ อยากโชว์เยอะ
อ่ะไปดูดูดู
ฉะนั้นก็ไปดูเลยครับทำไมถึงต้อง manners maketh man ครับผม
ครับ
แหมคมไหม
กริบครับ
กริบ
คมกริบ
ยิ่งกว่ามีด
ฮะ
ยิ่งกว่าดาบที่เห็นในฉากเมื่อกี้อีกนะฮะ
ครับผม
ซึ่งผู้กำกับแมทธิว วอนก็เขียนบทอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอฮะ
อีกแล้วฮะ
ฮะยังไงฮะอันนี้
ให้ผมอธิบายเยอะนะ
<laughs> ครับ
คุณผมโยนให้ผมตลอดเลยนะฮะ
ครับ
ได้ครับ ก็แมทธิว วอนเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนที่แบบต้องเขียนบทเองกำกับเองใช่ไหมเรื่องนี้ก็อยากจะย้อนนะฮะกลับไปจุดต้นกำเนิดนะครับ
ครับ
เอาประโยคสั้นๆ เป็น speech หล่อเท่นะฮะจากภาคแรกจำได้ไหมฉากที่ลงลิฟต์ไป
ครับ อ่า
นั่นแหละที่ที่แฮร์รี่พูดกับตัวเอ็กซี่นะว่า
ครับผม
อ่ะ Kingsman เนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร เอาแค่อย่างนั้นเลยฮะ
เพื่ออะไรฮะ
เหมือน Star Wars ภาค
ครับ
Rogue One เลยนะเอามาขยายให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
กลายเป็นหนังเรื่องนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็นั่นแหละครับผมยังมีคลิปสั้นๆ มาฝากด้วยฮะที่มาโชว์ว่าทำไมมันถึงมีบทที่คมกริบขนาดนี้นะไปดูกันเลยครับ
คลิปอีกแล้วเหรอฮะ
มีคลิปอีกแล้วเป็นไงครับ Billkin
โอ้นี่ก็คือเหมือนเหมือนที่เราเพิ่งคุยกันตะกี้เลยนะฮะ
นะฮะ
เรื่องความแบบเหมือนเดาไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงความเซอร์ไพรส์ความแบบเหมือนลุ้นว่าว่าแบบเรื่องมันจะเป็นยังไงนะก็คือเป็นเหมือนเป็นเป็นเสน่ห์เขาเลยใช่
เป็นอย่างนี้เลยฮะ คืออันนี้ไปอยู่ตรงหน้าผาเลยนะฮะ
ครับ
เสียวหวาดเสียวแน่นอนครับผม
จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมเมื่อกี้
ก็ไปดูหาคำตอบกันในหนังเอาเองครับผม
ฮะ
ใครที่อยู่ทางบ้านครับผม จับจองตั๋วกันได้เลยนะครับผม สามสิบ ธันวาคมนี้ครับสำหรับ The King's Man
ครับผม
กำเนิดโคตรพยัคฆ์ Kingsman นะครับผม อ่ะ ก่อนจากกันไปครับ Billkin สุดท้ายนี้ครับ Billkin อยากให้ฝากภาพยนตร์กับแฟนๆหน่อย บี เค พี พี
อ่าครับวันนี้ บี เค มาคนเดียวนะครับ
มาคนเดียวอ่ะใช่ครับ
ครับ
มาคนเดียวได้ฮะ
ก็ปีใหม่ทุกคนอย่าลืมไปดู Kingsman นะครับผมปีใหม่ไปดู Kingsman เนี่ย Kingsman จะเข้าโรงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้แล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ไปไหนก็อย่าลืมไปดูสนุกแน่นอนแล้วก็น่าจะแบบไม่แพ้ภาคก่อนๆหรือจะสนุกกว่าอีกนะผมผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันเนี่ยผมจะดูนี่
เตรียมตัวเลยครับ ถ้าปีใหม่ไม่มีอะไรทำต้องทำอะไรครับ
<laughs> ปีใหม่ไปดู Kingsman ครับ
แฮชแท็กนะครับ ปีใหม่ไปดู Kingsman
ครับ
อันนี้ย้ำเลยครับผม สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์ครับผม หนัง Kingsman ทำมาเพื่อโรงภาพยนตร์ ต้องดูบนจอภาพยนตร์ใหญ่ๆนะครับผม
ครับ
เพราะว่าเขาถ่ายทำเป็นหนังมหากาพย์เลย อลังการแน่นอนและก็ยังมีความเป็น
ครับผม
Kingsman แบบที่เป็นแฟนค้นหาอยู่ด้วยนะครับผม อ่ะ นะครับผม อย่าลืมนะครับ ปีใหม่ไปดู Kingsman นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณ Billkin มากๆนะครับ วันนี้ที่เป็นตัวแทนสายลับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
Kingsman ของเมืองไทยครับผม
ปีใหม่ไปดู Kingsman นะครับ
จริงอะ
ย้ำให้อีกทีครับผม
นะฮะส่วนผมครับผมเจอรี่ เอช ที จากจดอ Just Do It นะฮะขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานแล้วก็มาชมไลฟ์ของเราใน เอส เอฟ Cinema ของเราด้วยนะครับผม ก่อนไปฮะก่อนจากกันไป ขอฝากร้านนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม ถ้าคุณรักเบื้องหลังภาพยนตร์นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามพวกเราได้นะครับที่ YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive นะฮะเจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It ครับผม พวกเราขอลาไปด้วยตัวอย่างภาพยนตร์ The King's Man กันเลยดีกว่านะครับผม
ครับ ครับผม
จอใหญ่มันกว่า
ปีใหม่
ไปปีใหม่ต้องไปดู Kingsman
ครับ
ครับผม นี่เป็นเป็น tagline ที่แบบ
นี่เขาเขาเนี่ยย้ำผมมากเลยย้ำ
จำยากมาก ย้ำผมมาก
ต้องห้ามพลาดเลย ปีใหม่
ไปดู Kingsman ปีใหม่
ไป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 
เออโอเคครับผม
ไปดู Kingsman
เอาเป็นว่าปีใหม่ไปดู Kingsman สามสิบ ธันวาคมนี้ อย่าลืมนะครับผมในโรงภาพยนตร์สำหรับวันนี้พวกเราสองคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่
ไปดู Kingsman